โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเห็นน้องๆอยากได้กันเยอะนะครับสำหรับ ID ไก่เบสบอลที่มีดาบโค้ดนั่นเองนะครับเพราะว่าโค้ด ดาบตรงนั้นเนี่ยดาบสีอะไรนะสีม่วงๆหรือสีน้ำเงินนี่แหละมันใส่ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าพี่หารหัสไก่มากรอกให้เรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมที่จะแจกเรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็คือถ้าใครใส่โค้ดนี้ไปเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นะครับผมก็คือเป็นโค้ดอะไรมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ให้กดใส่ให้ดูเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยโค้ดนี้มันใส่ไม่ได้แล้วนะครับก็คือตอนนี้มันมีโค้ดฮาโลวีนอัปเดตมาใหม่ที่ใส่ได้เนาะแต่ว่าโค้ดที่ใส่ไม่ได้คือโค้ดนี้ครับ อ่ะ W E E นะครับ K แล้วก็4นะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับที่ใส่ไม่ได้แล้วพี่ใส่ดูนะนี่ครับใส่ไม่ได้หมดอายุไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่นำรหัสไก่นะครับที่ใส่ โค้ดนี้ไว้เยอะมากนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็ได้โอกาสมาแจกก็เลยแจกเอามาแจกน้องๆมาแจกคนดูเลยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับพี่ขอ500ไลค์พอนะครับนิดเดียวนะครับคลิปนี้ขอ500ไลค์ครับครบ500ไลค์เดี๋ยวพี่จะแปะรหัสปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ใครไวใครได้ไปเลยนะครับใครไวใครได้นะสำหรับ รหัสไก่เบสบอลที่มีดาบโค้ดนั่นเองนะครับพี่เรียกว่าเป็นดาบโค้ดแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีสุ่มพวกเงินพวกอะไรนะครับอยู่ที่ดวงเราว่าจะได้รหัสไหนไปนั่นเองใครไวใครได้เนาะนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอมาอัปเดตทางด้านของอีเวนต์ใหม่กันต่อเลยแล้วกันนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอสุ่มอันนี้ก่อนเพราะว่ามัน open ฟรี1ครั้งนะเดี๋ยวพี่ขอเปิดไป1ครั้งเผื่อได้ดาบนะครับมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่าเอ้าเฮ้ยทำไมสุ่มไม่ได้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวทำไมสุ่มไม่ได้วะ คืออะไรอ่ะพอได้แล้วโอ้โห เกมนี่ bug บ่อยเนี่ย เกม bug บ่อยเกม bug บ่อยปุ๊บเรียบร้อยครับ ขอบเทามาเลยครับขอบเทาลอยมาเลยครับจังหวะนี้ขอบเทาลอยมาเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับอีเวนต์ใหม่เนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูนะอยู่ตรงนี้ มุมล่างขวานะครับกดขึ้นมาก็จะเป็นอีเวนต์แบบนี้นะครับก็จะมีพวก Battle Pass นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบใช้ Robux ล้วนๆนะครับในการเปิดแต่ว่าสายฟรีก็มีนะสายฟรีก็ ทำภารกิจตรงนี้นี่ครับก็จะมีภารกิจเยอะแยะเลยให้เราทำมันเองนะครับก็สามารถมาทำได้นะครับแล้วก็จะมี Get ตรงนี้นี่ครับก็สามารถเติม Season Pass ก็ได้สำหรับใครที่แบบมี Robux เยอะๆนะครับหรือว่าใครที่เป็นสายสุ่ม spin นี่ครับเอานี้ไปเลยนะบางคนหมดเป็นหมื่น Robux นะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดเลยสำหรับกิจกรรม spin ตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือจะมีฮาโลวีนตรงนี้ Time Limited นะครับตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกพี่ด้วยแต่ว่าแน่ๆเนี่ยพี่ว่าต้องมีดาบใหม่มาตรงนี้นะครับนี่ครับถ้ามาตอนไหนเดี๋ยวพี่มันรีบมาอัปเดตให้ละกันนะครับสำหรับดาบตรงนี้บอกเลยว่าโคตรสวยนะบอกเลยว่าโคตรสวยนะสำหรับกิจกรรมนี้บอกเลยว่าโคตรเปลือง Robux นะครับใครหมดไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ใหม่เนาะแต่พี่อัปเดต skill ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับความสามารถพิเศษเนาะก็จะมีอันนี้ ไม่ใช่อันนี้นี่กระโดดได้4ครั้งนะครับไม่มี cooldown นะครับแล้วก็ skill นะครับ skill blink นะครับนี่ครับ 2,000 นะครับ 2,000 เหรียญนั่นเองแล้วก็จะมี Phantom นี่ครับโคตรโกงบอกเลยว่าโคตรโกง skill นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาไงเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูอีกแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ดาบ skin ดาบอยู่ไหนวะนะ skin ดาบมีใหม่หรือเปล่าไม่มีนะ <laughs> ไม่มีมีแต่ของ rare limited นะครับ limited ก็จะมีอนิเมะก็อยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นอีกแหละนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับของ rare ที่พี่ถืออยู่เลยนะครับนี่ครับนี่อันนี้เนี่ยต้องไปกดในอะไรนะต้องไปกดใน PlayStation 4 Station 5 นะอันนี้พี่ใช้น้องคนนึงกดให้นะครับก็จะเป็น FC พี่นี่แหละน้องเขากดให้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับทีนี้สำหรับใครที่อยากได้ไก่ตันดาบ rare แต่ว่าที่สำคัญนะใครอยากได้เนี่ยกำลังตามหาอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเอาดาบเคียวออกไปแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นพวกดาบ rare เนี่ยออกไปหมดแล้วนะครับไม่มีขายแต่ที่นี่มีขายครับเว็บ Red Shop มีขายมาตามพี่ไปดูเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในเว็บเขาเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับหน้าตาเว็บนะครับกดเข้ามาสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเรียบร้อยจากนั้นเลื่อนลงมาครับก็จะเจอข้างล่างเลยนะครับเห็นไหมจะมีดาบโอ้โหดาบเขียวหมดเรียบร้อยครับ เมื่อช่วงเย็นนะเมื่อช่วง4 โมง 3 โมงเนี่ยพี่ยังเห็นอยู่เลยเขาลงสต็อกใหม่นะครับดาบเขียวนะตอนนี้หมดไปที่เรียบร้อยโอ้โห อันนี้เป็นดาบ rare เหมือนกันไม่มีขายในตัวเกมนะครับมีในเว็บนี้เท่านั้นแล้วก็จะมีดาบอนิเมะนี่ครับเหลือ3 ID สุดท้ายเดี๋ยวพี่กดเข้าตรงนี้ดีกว่านี่ครับกดเข้ามาที่ blade ball ตรงนี้ก็จะรวม ID ทั้งหมดเลยของ map blade ball นั่นเองนี่ครับก็จะมีดาบไฟด้วยนะครับดาบไฟเหลือ1 ID เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีดาบ rare season ที่5ป่ะนะครับก็คือจะเป็นดาบตัวนี้นะครับแถมฟรีๆไปด้วย30 Robux ฟรีๆโอ้โหบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับแล้วก็จะมีเคียว นะครับแล้วก็จะมีเคียวตัวนี้นะครับนี่ครับเคียว ที่มาใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งเอาออกไปเลยนะครับก่อนที่ฮาโลวีนจะมาฮาโลวีนมาปุ๊บดาบเคียวตัวนี้เอาออกไปเลยใครที่ตามดาบเคียวตัวนี้ไม่ทันสามารถมาซื้อในเว็บนี้ได้นะครับ ก็คือจะแถมฟรี30 Robux เหมือนกันตามนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายปิดท้ายด้วยไก่การันตี 10,000 coin 10,000 เหรียญนั่นเองนะครับนี่ครับใครอยากได้รีบเลยแล้วก็จะมีไก่ตัน map Blox Fruits ด้วยใครอยากได้ไก่ตัน map Blox Fruits เริ่มต้นที่19 บาทโคตรถูกนี่ครับ19 บาทได้รหัส 100% ครับไม่มีเกลือนะเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ย้ำว่าไม่มีเกลือได้รหัสทุกช่องครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนับสุ่มของแค่ในตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าซื้อปุ๊บเราได้รหัส 100% ไม่ว่าจะเป็นเผ่า V4 ก็มี tier 1 tier 10 จัดได้เต็มระบบครับนี่ครับ tier 1 tier 10 มีหมดครับครบเต็มระบบในเว็บเดียวเว็บนี้รับจบนะครับก็คือเว็บนี้เนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% ยอดขายเป็นล้านนะครับแล้วก็สมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ 150,000 คนเลยนะครับก็สามารถเข้ามาในเว็บนี้เลยแล้วก็จะมีกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับแจกฟรีแจกโค้ดเครดิตนี่ครับกดเข้าไปมันจะเด้งไปภารกิจนะครับกิจกรรมหน้าแฟนเพจเขานะครับหรือว่าจะเป็นกิจกรรมแจก ID ไก่ตันเผา V4 ครับนี่ครับกดเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขาเหมือนกันนั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับผมง่ายๆแค่นี้เลยใครที่อยากได้ฟรีๆนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปดูในหน้าแฟนเพจเขาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญใครที่อยากได้ไก่เบสบอลนะครับไก่ดาบโค้ดนะครับย้ำว่าเป็นดาบโค้ดนะพี่แจกฟรีๆนะบอกเลยว่าแจก เอาง่ายๆคือ แจกเยอะนะเพราะว่าพี่หา ID ไก่อะมากรอกโค้ดไว้เพราะว่ายังไงมันก็หมดอายุไงพี่ก็เลยกรอกโค้ดไว้เยอะเพื่อจะมาแจกคนดูนั่นเองนะครับแล้วก็ได้จริงด้วยใครอยากได้ ID ฟรีๆกดไลค์ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ช่วยกันในคลิปนี้นะครับย้ำว่ากดไลค์ถึงเท่าไหร่นะ500ไลค์พี่ขอ500ไลค์พอ500ไลค์ก็แป๊บเดียวนะครับ500ไลค์แป๊บเดียวก็คือถ้าครบปุ๊บเนี่ยรอในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้และที่สำคัญใครอยากได้ Robux ฟรีๆอย่าลืมกติกาเหมือนเดิมครับนะครับคอมเมนต์ชื่อเล่นหรือว่าชื่อในเกมก็ได้นะครับลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจก Robux ฟรีๆนั่นเองนะครับใครอยากได้กติกาง่ายมากๆครับผมแล้วก็ตามที่พี่บอกไปแล้วก็ลืมอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมปฏิทินตรงนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาล็อกอินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรา ยังไม่ได้กดเคลมกดรับเนี่ยนะครับก็คือเวลามันจะนับอันถัดไปไม่ได้นะเราต้องรีบมากดรับตรงนี้เพื่อจะให้เวลานับถอยหลังในวันถัดไปนั่นเองนะครับพอเราล็อกอินครบ5วันเมื่อไหร่นะครับเราจะได้ดาบ Holy ฟรีๆนั่นเองนะครับย้ำว่าได้ฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับอย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันด้วยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ